ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ย วันนี้เดินทางทั้งวัน เออ ไปหาหมอ ไปพาตาแฟนยายกลับมา เออ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมง อันนี้หกโมงจะไปเดินเล่น ว่าจะไม่ไปแล้ว ไปเหอะ เออ เดี๋ยวรีบกลับมาเดี๋ยวค่อยมาให้อาหารไก่อาหารกระต่าย เพราะว่าหมอเขาไม่ให้ เขาไม่ให้แฟนยายทำงานสองอาทิตย์ คอยดูนะ ไม่ให้ทำงานสองอาทิตย์ พี่หมื่นจะอดได้ นานแค่ไหน นี่ เต็มแล้วนี่ นี่ เห็นไหม ข้างบ้านไม่ไปนะคะ วันนี้ ยายก็เลยได้โอกาส โอ้ นี่ <laughs> ปล่อยไว้ ธรรมชาติ ธรรมชาตินี่ อันนี้ก็แบล็คเบอรี่เด้อนี่ <laughs> ดงแบล็คเบอรี่ สวยเนาะ เห็นเขาบอกว่า เออ มันก็เหมือนคล้ายๆดอกสโนเนาะ ไปทอดไข่ ยายยังไม่เคยกิน แต่ได้ยินเขาบอกว่ากินนะ ยอดมันกินได้เนาะ ดอกมันก็ต้องกินได้สิ สวยเนาะ เว้ย จะไปตัดออกมันทำไม ขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ดอก ตั๊กแตนนะคะ <laughs> ดอกตั๊กแตน ดอกหญ้าตั๊กแตนนะคะ เหมือนถั่วลันเตานะคะ รสชาติมัน ดอกมันก็คล้ายดอกถั่วลันเตาเนาะ ไปไปไป แล้วอีกห้านาทีหกโมงเนี่ยเดี๋ยวถ้ายายถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะได้วิ่งแหละทีเนี้ย <laughs> ดูไอ้ไอ้นั่นคาโรนามันเป็นฝักแล้ว จะจะแก่แล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำน้ำมัน โอ้ไป นี่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน เดินไปทางเชอรี่บ่วันนี้ สงสัยไม่เดินแล้วแหละ ทางเชอรี่เดินไปสองอาทิตย์แล้ว วันนี้เอา เอาไม้ไปด้วยวันนี้ ไม่ได้ขายหน่อไม้ฝรั่ง เอาไม้ไปด้วย ไป หกโมง หกโมงแล้วแดดยัง จ้าอยู่เลย หกโมงเย็น เออ เดินทางไหนก็ไม่รู้นะวันนี้ Steinpilze. Aber hier keiner. ไม่มีเห็ดเลย นี่เขียวๆข้างล่างนี่ แบล็คเบอรี่นะคะ นี่ แบล็คเบอรี่
Eine Birke.
Nee. Eine Buche ist. Nee.
Birke.
Nee, eine Birke ist es nicht. Eine Linde ist es auch nicht.
Hier Lindenblüten?
Ist das eine Linde?
Noch nicht.
Nee.
Eine Linde.
Nee, eine Linde ist es auch nicht.
Wir sind jetzt, wir sind jetzt gelaufen. Ach, ich bin gelaufen in Dresden und,
Birke, oder? Nicht Birke?
und da dachte ich, oh, das duftet hier.
Nee.
Da war schon eine, eine, eine Linde, die hat schon richtig hier
Hm? Ich weiß nicht, was es ist.
Oh.
Die sehen gut aus, ne?
Ne,
Hm?
schön.
Ja.
Noch nie gesehen, schön, weil hier, schau mal, wie
Ja. So.
schön.
Tu mal die fotografieren.
Ja.
Die, den Baum.
อีเอากระลาเดบัดเชอรี่ยายนะนกไม่ทันนกหรอกยังไม่สุกเลยไม่ทันหรอกเมื่อกี้ยายกินไปแล้วสองสามลูก ยังไม่สุกดีนี่ไม่ทันนกหรอกนี่ ไม่ได้กินหรอก <laughs> ไปไปให้อาหาร ไปให้อาหารกระต่ายกัน แวะกินราสเบอร์รี่ก่อนเพื่อนๆ อุ้ยฉ่ำๆเลยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บอีก ฝนมันเริ่มตก แล้วนี่ วันนี้ก็ตกตกนิดหน่อย รีบเก็บ หวาน นี่ก็เริ่มสุกแล้วนี่ ยังไม่สุกเต็มที่ชิมก่อน <laughs> ยังไม่หวาน โตไวมากเลยนี่ได้กี่เดือนแล้วนี่ ต้องไปดูต้องไปดูเอ่อโอ้แต่กินจุมากเลยเนาะ ต้องไปดูว่ายายเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่สองเดือนยังไม่ถึงนะเนี่ย ยังไม่ถึงสองเดือนหรอก โตไวไว กระต่ายเดี๋ยวยายไปหาเก็บใบผักมาให้กินหน่อย หญ้าแห้งหมดแล้วนะ <laughs> ได้ไปหาใบผักมาให้กินก่อน วันนี้ไม่ถอนหญ้าหรอกได้ไปหา หญ้าอ่อนๆมาให้เขาหน่อย อ๋อมาเจอหน่อไม้เดี๋ยวค่อยมาตัดหน่อไม้ นี่จะมาหาใบผักให้ ไก่ให้กระต่ายนี่ เราเอาข้างล่างข้างล่างเลย ยายขอเลาะก่อนเด้อ เอาไปให้ไก่ ไป วันนี้ มันไม่มีหญ้าให้กินแล้วได้นี่มีแต่หญ้าแห้งนะอ่อนๆไม่มีแล้วนี่ ไปเอาไปให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาตัดหน่อไม้ฝรั่ง แฟนยายก็บอกว่าให้เก็บผลไม้ไปด้วย ไม่ไปดูหาดูสตรอเบอรี่ราสเบอรี่ อีกอาทิตย์หนึ่งคอยดู <laughs> จะท้องหรือเปล่าเหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง โอ้ลืมห่านเลยได้นี่ <laughs> ลืมห่านเลย ชอบดีได้ผักปลอดสารนี่ กระต่ายยังโอเค ไก่โอ้ย ไก่ชอบมาก ชอบหมดทุกคนแหละชอบหมดทุกอันแหละทั้งไก่ทั้งกระต่ายทั้งห่าน ผักปลอดสารเนาะ อาหารยังไม่สนใจเลย โตป่านนี้แล้วก็ยังไม่หายกลัว ไปเหยียบเขาอีกโอ้ยเนาะ ยังไม่หายกลัวอีก ตัดหน่อไม้ฝรั่งก่อน <laughs> อืม พอไม่มีอย่างนี้นะเชอรี่ไม่มีอย่างนี้นะ คิดถึงในสวนเราเนาะ วันนี้ไปเจอในห้าง ลูกเล็กๆโอ้กิโลก็ สองร้อยกว่าบาทเนาะ ไม้ตัดหน่อยดูดิ หญ้าจากหน่อไม้ฝรั่งก็หมด จะเอาอะไรให้กระต่ายให้ไก่ล่ะทีนี้ ดูดิดึงดึงทอนทอนไปก็หมด เดี๋ยวเขาตัดก่อนนะ นี่ ก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆเลือกตัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ เล็กๆอย่างนี้ไม่เอาเอาไว้ให้มันเป็นต้นแล้วนี่ เนาะ ขออีกรอบหนึ่งก็พอละ เดี๋ยวจะไปดองละ ไปไปเก็บผลไม้ ออกดอกรอบสอง <laughs> ออกดอกรอบสอง หาเก็บสตรอเบอรี่ไปกินก่อน หวานมากเลยสตรอเบอรี่เนี่ยช่วงนี้ แดดมันดีแล้วมันไม่มีฝนเล็กๆแต่ว่าหวานหวาน หอมหวานมากเลย หวานจริงๆหวานเหมือน บอกไม่ถูกเนี่ยยายชอบกินแบบนี้เห็นไหมแฟนยายแค่บอกว่าเขาบอกว่ายายชอบกิน ตอนที่มันมาใหม่ๆกับตอนที่มันหมด <laughs> แต่พอใจสตรอเบอรี่ยายยังเหลือเยอะเลยนี่นี่เห็นไหม เห็นไหม รดน้ำมันก็ได้กินเยอะ ยายเขาเก็บก่อนนะยังมีอยู่นะเนี่ยเล็มๆเก็บเอา นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้น่ากินหวานหวานเพื่อนๆไปเห็นในร้านวันนี้นะโอ้โหพอในสวนเราดูเหมือนมันไม่มีค่าอะไรเลยเนาะ แต่พอไปเห็นในร้านในห้างโอ้โห แค่นี้เนี่ยสองร้อยกว่าบาทได้นี่ทุกอย่างเลย นั่นแหละ เชอรี่ก็เหมือนกันไม่สวยด้วย นึกถึงของเรานะแต่ละปีปีก่อนๆนู้น ดูเหมือนไม่มีค่าไม่มีราคาเลย <laughs> แปลกเนาะ ป่ะ สามทุ่มแล้วมั้งนี่ สามทุ่มหกนาที สามทุ่มหกนี่พรุ่งนี้นะยายแฟนยายตัดหญ้าไว้ให้นี่นะยายมา มาเอาตรงนี้ ไปให้กระต่าย ด้านโน้นโอ้เดี๋ยวยายตัดเองนะดูก่อนจะเอา ไอ้นั่นตัดหรือว่าจะเอาเครื่องตัดดูก่อนนะคะ มีแค่นี้แหละข้างหลังก็ไม่มีแล้ว อาหารกระต่ายดีนะปีนี้ไม่มีแกะ <laughs> โอ้ยมาถึงบ้านแล้วลืมหน่อไม้ฝรั่ง ไปเอาหน่อไม้ฝรั่งก่อน ตะวันยังไม่ตกดินนะเพิ่งจะเริ่มตกละ สามทุ่มสิบห้าแล้ว สามทุ่มสิบห้า จมกนุยไม่อ้าเอ้ยแห่งท้า <laughs> สามทุ่มสิบห้า ดูว่ากินข้าวกับอะไรเลยหุงข้าวก่อน แฟนยายกินไปแล้ว